สวัสดีวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีวันที่เรียกได้ว่าวันซ้อมวันหยุดกันนะคะสวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อเช้าก็คุยกันเมื่อเช้าไปจัดรายการห้องนู้นนะ
ครับ
จัดกับคุณอั๋นก็บอกเลยว่าการรู้สึกพรีวันหยุดมันดีนะ
อือฮึ
ตรงไหนรู้ไหม
ตรง
ตรงที่เราออกจากบ้านเราจะรู้สึกว่าเรากำลังจะสบายแล้ว
อ่า
อ้าวจริงๆมันเหมือนกับความรู้สึกว่า โอ๊ยตายแล้วความหวังอยู่ข้างหน้าลำไรลำไรอ่ะ
อีกฮึบเดียวเท่านั้น
ใช่มันก็เลยจะรู้สึกว่าการไปทำงานของเรามันดูแบบเบิกบานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูแบบอีกนิดเดียวจบวันละเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ไม่ได้แบบจะทำงานไม่ดีนะตั้งใจอยู่ดีแหละแต่วันนี้ก็อยากให้คุณฟังอารมณ์ดีค่ะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นศุกร์ปลายเดือนที่รถติดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันกล้าพูด
อืม
เลยว่ารถติดแล้วนะคะเพราะว่าอโศกตอนเดินมาตอนประมาณบ่ายสองกว่าๆบ่ายสาม
อือฮึ
อัตราการเดิน
อืม
เร็วกว่าจังหวะรถติด ในบางจังหวะอะไรแบบนี้ต้องบอกกันเลยแต่อ้อมไม่รู้ว่าตรงอื่นจะเป็นประมาณไหนแต่วันนี้พอมันเป็นศุกร์สิ้นเดือนไม่แน่ใจว่าคนจะออกไปใช้เงินหรือเปล่า
อืมอืม ครับ
ถูกไหม
ถูก
<coughs> หรือว่าเงินเดือนยังไม่ออก <coughs> เอาว่าวันนี้มัน 25ออกจริงๆอ่ะอาจจะเริ่มเป็นวีคหน้าบางคนออก25แล้ว
ก็เป็นไปได้ผมว่าก็มีส่วนหนึ่ง อืม ใช่ อือฮึ
แต่บางคนก็จะไปออก28 29 30แล้วเดือนนี้มี 31ถูกไหม
อือฮึ ถูกต้อง
มันก็จะต้องเว้นไปอ่ะ วันไหนเลยอ่ะพี่กวง
ของเราอ่ะจะ 29
27 28 29 29ตรงกับวันอะไรวันอังคาร
วันอังคาร
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ 25ครับ
25 26 27 28 29 30 31นู่นน่ะ
อืม อาจจะเป็นช่วงรัดเข็มขัดของใครหลายคน
ยาวๆไป รัดกันทุกคนแหละ <laughs> ไม่ใช่ว่ารัดเพราะว่าลดอาหารนะ
อือฮึ
มันจำเป็นต้องกินให้พอประมาณ
ถูกต้องถูกต้อง
บะหมี่กึ่งคือเพื่อนเรา
ถูกต้อง
และเราก็เอาตะเกียบมาหนีบมัน <laughs> นะคะก็ถ้าไหวก็ใส่ไข่เพิ่ม
อือฮึ
ถึงแม้มันอาจจะทำให้โซเดียมเจือจาง
ใช่
แต่ในแง่หนึ่งได้สุขภาพด้วย
มันอิ่มด้วย <chuckles>
แต่ถ้าใส่ผักบางทีเสียอรรถรส
ใช่
ถ้าจะใส่ผักต้องเอาหม้อต้ม
ถูก
ถูกไหม
ถูกถูก
ไม่ต้องกินแบบถ้วย
ใช่ใช่
ถ้าจะเลือกใส่ผักต้มลงหม้อไม่ต้องกินแบบถ้วยแต่ถ้าจะกินแบบถ้วยเอาน้ำใส่ถ้วย
อืม
เรื่องมันก็ง่ายๆแบบนั้นถูกปะล่ะ
ต้องครับ
ดีไซน์เอาค่ะคุณผู้ฟังเอาที่เราไหวแล้วก็เอาน้ำทิ้งสักน้ำแรก
ครับ
เพื่อเป็นการลดโซเดียมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะไอ้เราพูดเหมือนเราเข้าใจอะไรแบบนี้กันเลยนะ
<chuckles> ด้วยทฤษฎีเราเข้าใจ
เราเข้าใจตรงกันทฤษฎีของการลวกมาม่าเราเข้าใจตรงกันและทฤษฎีของการอดออม
ครับ ครับ
<laughs> เราก็มีความเข้าใจที่คล้ายกันเหลือเกินนะคะในช่วงสิ้นเดือนเอาคนที่ไม่ลำบากไม่รู้หรอก
ถูกจริง
คนที่ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนที่เดือนจะชนเดือนแหละไม่เดือนแหละไม่เข้าใจหรอกคนรวยๆฟังอะไม่เข้าใจหรอก
ๆอืม จริง ไม่เข้าใจหรอกว่า
โอ้ย
เนาะ
ดีเจเขาบ่นอะไรวะ
อืม
ไม่เข้าใจไง พวกหรูหราหมาเห่าจะไม่เข้าใจเราถูกไหมพี่กวาง
ถูก ถูก
แต่เราจะเข้าใจกัน <laughs> เอามนุษย์เงินเดือนเราจะเข้าใจกันถูกไหม
อือฮึ
และประเภทมนุษย์เงินเดือนที่รายจ่ายหนาตับอ่ะ
อือฮึ
บางทีไม่ได้จ่ายให้ตัวเองด้วยนะจ่ายให้ที่บ้าน
ถูก
จ่ายให้ที่บ้านแล้วก็จ่ายให้ที่บ้าน
ถูก
นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะคือพึบเข้าไว้ค่ะเชื่อเถอะว่า ถ้าคุณเลือกที่จะทำมันอาจจะทุกข์บ้างอะไรบ้างแต่นั่นแปลว่าคุณเลือกแล้วแล้วถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ทำคุณอาจจะ suffer ทุกข์อีกก็ได้ตรงที่ว่า ฉันทำถูกหรือฉันทำผิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกแบบนี้นั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องหันกลับมาให้รางวัลกับตัวเองเป็นระยะบ้างนะคะให้กำลังใจตัวเองบ้างว่านอกจากเราดูแลคนอื่นแล้วเรายังคงจะต้องดูแลตัวเองด้วยน้อยที่สุดกินอะไรที่ตัวเองมีโอกาสได้เลือก
อือฮึ
ที่ตัวเองชอบป่ะ หรือนอนเฉยๆ
อืม
ในบางวันที่เราจะพักผ่อนไม่ต้องดูแลทุกคนในทุกขณะจิต
อือฮึ
หันกลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะบ่าย
ใช่ๆ
3 โมงกับอีก35 นาทีนะคะคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้เป็นวันบะหมี่กึ่งด้วยค่ะ หมายถึงว่าวันนี้เหรอเป็นวันบะหมี่กึ่งอยู่แล้วเหรอจริงดิ
อืม
ไหนดูซิมันมีทุกวันเลยเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันแมวหลับเดี๋ยววันอะไร บางคนก็บอกว่าเงินเดือนออกวันที่1นู่นบางคนบอกออกวันจันทร์แล้วแต่เลยว่าจะออกวันไหนนะคะแต่คนที่เงินเดือนยังไม่ออกเราเข้าใจกันนะคะ
อือฮึ
เตรียมตัวไว้นะคะที่จะหุ่นดีกันอีก 4-5 วันนี้
ครับ
เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับรักแรกนะคะแล้วต่อกันที่เห็นฉันไหมนะคะอย่าบอกให้ใครรู้ค่ะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ได้อยู่ทุกช่วงเวลาแต่ไม่ได้อยู่ในหัวใจนะคะแล้วปิดท้ายที่หมอกร้ายช่วงนี้ไม่มีหมอกนะคะสูดหายใจได้ ค่อนข้างดีแต่บางจังหวะก็มีบ้างเหมือนกันนะคะก็ ระมัดระวังกันสักนิดนึงเรื่องของสุขภาพอากาศที่เปลี่ยนค่ะเมื่อวานเราพูดกันเรื่องของ RSV ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
แล้วก็ยังจะมีเรื่องของไข้หวัดใหญ่ยังคงต้องระวังนะคะไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกความแตกต่างมันอาจจะมีกันนิดๆไอ้ไข้เลือดออกยังพอมองออกมันมีความจ้ำแดง
อืม ใช่ๆ อือฮึ ใช่ครับ
แต่ <coughs> พวกไข้หวัดเนี่ยบางทีมันมาเหนื่อยๆดูไม่ออก
อือฮึ
ไข้สูงไข้ต่ำแล้วแต่คนนะคะอาการท้องเสียของคนบางคนก็มีมากน้อยแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นก็เฝ้าสังเกตและที่สำคัญถ้าเป็นไปได้เขาก็พยายามบอกเราอยู่ว่า พยายามอย่าซื้อยาทานเองนะคะคุณผู้ฟังไม่งั้นมันจะทำให้การรักษามันถูกป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ทันท่วงทีในทีหลังนะคะ
อือฮึ
เราก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสัพเพเหระค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าวันนี้วันศุกร์เราควรจะไปกินอากาศป่ะ
ถูก
จะให้คุยการเมืองเหรอ
อืมโอ้เฮ้ยเครียด
<coughs> คุยกันเมืองเหรอไม่ไหวแต่พูดถึงรถติดค่ะคุณผู้ฟังนิดนึงเมื่อเช้าเห็นคาตาเลย
ครับ ว่า
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้เส้นอโศกคุณจะรู้ว่าช่วงเช้า6 โมงเช้าถึง9 โมงเขาจะแบ่งเลนถนนไม่ปกตินะคะ
อืม
ถนนอโศกอมนตรีถ้าคุณผู้ฟังเข้ามาจากแยกอโศกเพชรหรืออโศกสุขุมวิทก็ตาม
อือฮึ
6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าเนี่ย3 ชั่วโมงนั้น
อืม
เขาจะแบ่งวิธีวิ่งคือ ถ้ามาจากอโศกสุขุมวิทจะไปอโศกเพชรจะเหลือ1เลน
ถูกต้อง
และจากอโศกเพชรออกไปอโศกสุขุมวิทไปทางศูนย์เศรษฐกิจคุณจะวิ่งได้ถึง3เลนติดกันนะคะนั่นแปลว่าพื้นที่ฝั่งทางนู้นน่ะจะถูกหายไป1เลน
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เขาคงมีตรรกะของเขาที่ เขาคงเช็คกันมาแล้วแหละว่าตอนเช้าคำนวณมาแล้วว่ารถทางฝั่งนี้อาจจะต้องการโฟลว์ที่เยอะกว่าเพราะคนเข้าเมือง
อืม อืม
พอคนเข้าเมืองก็เลยปล่อย3เลนเมื่อเช้าสิ่งที่เห็นค่ะตาคุณผู้ฟังลองจินตนาการนะคะสมมุติว่า รถวิ่งได้1เลน
อือฮึ
สวนกับรถที่เขาวิ่งมาเลนติดกัน
ครับ
ปรากฏว่าเจ้าของเลนคือรถ1คัน
อือฮึ
เขาวิ่งไม่ได้ เพราะมอเตอร์ไซค์ที่จะต้องอยู่ในเลนเดียว
อ๋อเปิดเล่นใหม่
เปิดเลนใหม่แล้วเป็นเลนสวนเขาทั้งหมด
อืม
สวนชนิดที่ว่า เขาขยับแทบไม่ได้เพราะถ้าเขาเดินไปข้างหน้า
อืม
มอเตอร์ไซค์ที่เบี่ยงมาก็ชนแต่ถ้าเขาไม่ไปต่อ
อืม อืมข้างหลังอืม
แล้วยังไงต่อ สภาพคืออย่างเงี้ย
อืม
มอเตอร์ไซค์เปิดเลนใหม่เพราะว่าพอคันนึงออกคันนึงเปิดปุ๊บอีกคันนึงเปิดเปิดเปิดจนตัวเองอ่ะเปิดทั้งเลนอ่ะ
ก็ตามอืมอืม อืม
ถามว่าจริงๆถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นใครผิด
อืม
ถ้ารถเก๋งคันนั้นขับตรงไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเหมือนเขาจะกวาดได้
อืมก็ผิดร่วมแหละ <chuckles> ใช่ครับ
ถูกไหม แต่เขาจะโดนลุมไหม
ไม่นะ
หาว่าไปชนไง ถ้าสมมติคนใจร้อนถ้าไปซวยเจอคนใจร้อนที่ไม่คิดว่าตัวเองผิดก่อน
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะคะ
อืมอืม
เข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์ก็ไม่อยากติด
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่การเปิด
อืม
คุณเปิดเลนชนิดที่ไม่ใช่แค่เปิดแล้วแบบวิ่งแนบนะ
อืม
เปิดชนิดที่รถไปไม่ได้อะเมื่อเช้านี่ยืนนิ่งๆแล้วมองอยากจะไปช่วยโบกแต่ก็ไม่รู้จะช่วยตรงไหนเลย
อืม
ไปไม่ถูกเลยอะ คุณผู้ฟังถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะเพราะว่า คุณไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
คุณต้องใจนิ่งมากพี่กวงว่าปะ
ใช่ใช่
คุณต้องใจนิ่งมากอะและบางทีเราก็เจอกับมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้พยายามช่วยอะ
อืม
แล้วก็มาโทษรถใหญ่ไม่มีน้ำใจในบางคนนะคะในบางคนไม่ได้บอกทุกคนเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งเมื่อเช้าพอดีอ่านข่าวเจอ
อืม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 
มีคนขับเบนซ์แล้วน่าจะเมาแล้วไปเฉี่ยววินเฉี่ยวใครไม่เฉี่ยวเฉี่ยววินแต่ได้เรื่องเพราะว่าพอเฉี่ยวแล้วจะหนี
อืม อืม
วินดักไว้
อืม
แล้วปรากฏว่าพอตำรวจมาท้ายรถ เจอยาเสพติด
อ๋อ
แล้วคนที่ขับก็ดูจะเมา
อืม
ขอให้ข่าวนี้ไปต่อ และจับให้ได้
อืม
ว่า เมาแล้วขับ
อืม
พบยาเสพติดท้ายรถ
อืม
มันจะอย่างไรต่อนะคะอย่างเงียบเพราะหลายเรื่องตอนนี้เงียบกริบ
EFM Shock News.
ช็อกพระเอกดังแก้ผ้ากลางตลาด เจ้าตัวเผย ซื้อกางเกงมาขายาวเกิน เลยต้องไปแก้ที่ตลาด
EFM Shock News.